ใช่ ออกช่องครับ สารแนซอกแซกนะครับ ได้ครับ ได้มาได้หมดเลยเข้ากล้องเลย จะได้คุ้นไง
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยว
อาจจะแปลกใจนะครับพี่เขามาฝากร่วมแจม MV ของพี่เขานะครับ
นี่ด้วยนี่ด้วย
ใช่ครับ
ฝากหัวใจไว้แป๊บนึง
ฝากหัวใจไว้แป๊บหนึ่ง
จบจริงเจ็บจัง
จบจริงเจ็บจัง
นะคะ
โอเค
น้องหอมใหญ่ค่ะ
ครับหอมใหญ่นะครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวผม
ในบลูทูธชื่ออะไรนะนาวิน
อนาวิน
อันนาวิน
ใจพิการ
ใจพิการโอเค
ฝากด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
เราก็จะมารีวิว พี่ประสงค์นะครับ ปิ้งย่างชิคกะบับนะครับใครที่ชื่นชอบเมนูชิคกะบับมาพัทยาสั่งได้นะครับพี่ประสงค์นะครับ โดยส่วนมากพี่ประสงค์ก็จะมาตั้งอยู่ตรงแหลมนะครับ
ก็ทำได้ยากจริงๆครับ วันนี้ก็จะโปรโมทพี่เขาซะหน่อยนะ <laughs> ที่ไหนได้ครับ กลายเป็นว่าเขาโปรโมทเราแทน
ช่วงเข้าไปสัมภาษณ์ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนพี่เขาเยอะมากเลยนะครับ ก็ ถูกแย่งซีนไปนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็เลยช่วงนี้ชุลมุนหน่อยนะฮะ
ก็เลยปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ ตามบรรยากาศของการซื้อขายนะฮะ ครับก็ได้โอกาสของพิธีกรนะครับ ก็จะรีบตักตวงนะครับ ถามให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับ
นี่ไง แบงค์เอาธนาคารคืนไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาฟัง ดนตรีประกอบเข้าจังหวะนะครับแก้เบื่อนะฮะ ไปฟังกันเลย ขอยืมซีนหน่อยนะครับ ก็มาถึงช่วงพี่ประสงค์นะครับ ชำระเงินนะครับก็ใช้มือถือสแกนนะครับโอ้ดูไฮเทคมากครับ
ใจอร่อย
อ๋อลูกค้าก็นิยมหัวใจไก่นะฮะ
เป็นบางคนครับ
อันไหนที่พี่ขายดีที่สุดครับ
มากจะเป็นพวกบาร์บีคิวเนี่ยครับ
บาร์บีคิวนะฮะ เริ่มต้นตอนแรกขายยากไหมพี่
ยากมากครับต้องหา กว่าจะได้
หาสูตรด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
สูตรมันมีเขาบอกมาครับ มีญาติมาพามา ครั้งแรกเลยนะ
ครับ
พามาขาย
ปกติขายตรงไหนบ้างครับช่วงเวลา
ช่วงเย็นก็ขายอยู่ที่แหลมบริไฮครับถ้าดึกมาหน่อยก็ทุ่มสองทุ่มก็เข้าซิทคอมในเมือง พัทยาใต้
อย่างถ้า มี แฟนๆเขามาดูอย่างเงี้ยอยากจะ กินของพี่ โทรหาพี่ได้ไหม
ได้เลยครับ
เบอร์โทรอะไรครับพี่ครับ
089
089
550
950
550
089 550
4188
4188ครับพี่อะไรนะฮะ
ครับ ประสงค์ครับ
พี่ประสงค์นะครับ
สามไม้นะครับ
ครับก็พี่ประสงค์นะครับก็จะมี ป้ายนะฮะป้ายของบัตรประชารัฐนะครับคนละครึ่งนะครับสามารถใช้ได้นะครับมีทั้งเราชนะคนละครึ่ง นะ ก็สามารถ จ่ายสดได้นะครับแล้วก็จ่ายด้วยบัตรก็ได้นะครับตอนนี้ กำลังเป็นที่นิยมใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆสำหรับนายกนะครับ ที่ช่วยเหลือนะครับ รู้สึกว่าพี่ประสงค์นี้จะลูกค้าไม่ขาดเลยนะครับ ครับสังเกตดีๆหนุ่มเสื้อแดงนะครับสุดหล่อนะเป็นไฮไลท์ของเรานะครับ ว่าเขาจะมาป่วนคลิปเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปอุดหนุนพี่ประสงค์กันนะครับ เนี่ยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เขาจะมานะครับนะ <laughs> ตรงข้างหน้าก็จะมีกองถ่ายอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วข้างหลังก็จะเป็นกองถ่าย MV นะฮะ ในวันนี้แล้วก็มีกองถ่ายของผมอีกชุดหนึ่งนะฮะเพราะผมมีคนเดียวครับ <laughs> แล้วก็ไปฟังสดนะครับในคลิปเลยนะฮะ จะหมดแล้วนะครับดูนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพการขายของพี่ประสงค์อีกรอบหนึ่งเลยนะครับถ้าเราขายดีในช่วงโควิดนี่จะมีความสุขแค่ไหนนะ ใช่ออกช่องครับช่องยูทูบเบอร์ สารแนซอกแซกนะครับ ได้มาได้หมดเลยเข้ากล้องเลย ก็เฉลยนะครับเป็น MV ของเพลงชื่อว่าใจพิการนะครับ ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ๋อไม่ใช่ไลฟ์สดเป็นช่อง YouTube ของผมครับ เราทำรายการของพี่ครับโปรโมท
ของอะไรอ่ะเอาไปหมดบ้าน เราเหรอ
ใช่ครับพัทยา
หรือโปรโมทไก่
<laughs> ของกินเนี่ยครับ
โปรโมทไก่
ของกินว่าพ่อค้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช้บัตรประชารัฐอะไรเงี้ยเป็นยังไงการตอบรับเป็นยังไง
อ๋อ
ชื่อช่องผมนะครับสารแนซอกแซก Channel ครับ
ของพัทยานี่เปล่า
ยัง
อืม ซอกแซกเหรอ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ฮะ
ปิ้งไหม ปิ้งว่า5 บาทครับ
ขนาดพี่อยู่พัทยาพี่ยังไม่ได้ซอกแซกเลย
อะไร
ขายท่องเกาะ
อันนี้พี่มาถ่ายกองไหนครับกองไหน
ถ่ายอะไร นี่ไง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 
เห็นพี่เตยด้วย
ช่วยติดตามด้วยนะ
ใครอะใครอะ
ออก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 เลยไหมครับ เอาออกเสื้อดีกว่า
ฮะ
โชว์เสื้อดีกว่า
อะไรนะ
ใจใจพิการ
ใช่ใจพิการ
ใช่ใช่มาพอดีเลยพี่เข้ามาตรงนี้ก็ได้
กระโดดแล้ว
ฝากอุดหนุนอะไรก็ไหมครับ
ฝากอุดหนุนใจพิการน้องเพื่อนด้วยนะคะ
เพลง MV
MV ใจพิการ
แล้วออกวันไหนครับ ออก จะลงวันไหนช่วงไหน
ยัง ไม่ลงแต่มัน
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ครับขอบคุณครับโบกมือบ๊ายบายวันนี้ผม แบบ แจ็คพอตมากได้สองอย่างเลยนะครับ
ใช่ไหม ไงก็ฝากด้วยนะคะใจพิการ
<laughs> แต่เดี๋ยวผมอยู่ใกล้ๆ
แล้วฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามเพลง
ฝากติดตามเพลง
นี่ด้วยนี่ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ฝากหัวใจไว้แป๊บหนึ่ง
อ่า
ฝากหัวใจไว้แป๊บหนึ่ง
จบจริงเจ็บจัง
จบจริงเจ็บจัง
อ่า
นะคะ
โอเค
น้องหอมใหญ่ค่ะ
ครับพอใหญ่นะครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
เข้าไปดูเลยในบลูทูธชื่ออะไรนะนาวิน
เดี๋ยวผม
นาวิน
อนาวินค่ะของพี่อนาวิน
อนาวิน
อันนาวิน
ใจพิการ
ใจพิการ
ใจพี่ฟัน
ค่ะเข้าไปเลยค่ะ
พี่อนา
โอเค
ฝากด้วยนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
วิน
โอเคพี่เป็นไงบ้าง เท่าไหร่ครับ ครับ ไม่แพงครับขอบคุณมากครับครับผม
เห็นไหมมาซื้อของก็ยังได้โปรโมท
ครับก็ดีใจมากครับที่มี
ให้เพื่อนละ
ดาราเข้ามานะครับเป็นศิลปินสาวนะ
เดี๋ยวผมลองกินก่อน
อะไรนะช่องอะไรช่องซิกแซกเหรอ
ครับ ก็ช่องเราช่องเล็กๆนะครับไม่คิดว่า
ซอกแซก Channel ครับ
ซอกแซก Channel โอเคเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูนะ
พี่เขาจะมา ร่วมด้วยแจมกับเรานะครับก็ขอบคุณมากครับที่พี่เขาไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับก็
ซอกแซก Channel
หรือว่าอีกช่องนะสารแนซอกแซก Channel
ขอให้พี่เขามีอัลบั้มที่ดัง มากๆยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมียอดวิวติดตามเยอะๆนะครับ
อันนี้เราจะบอกใช่ไหมเดี๋ยว
เป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะครับ
ใช่ไหม
ครับจดไว้ก็ได้ครับ
ก็คุณพี่ประสงค์ด้วยนะครับขอให้มีลูกค้านะครับโทรติดตาม
ช่องนี้ก็ของ พี่มากๆนะ ผมออกช่อง
สั่งซื้อชิคกะบับของพี่นะครับ
ถ้ามีช่องสารแนซอกแซก Channel ที
ขายยอดขายดีทุกวันเลยวันละพันสองพันนะครับ
พี่จะดู YouTube ไหมครับ ช่องนี้นะครับ
อ่ะ
ก็
เข้าไปให้หน่อยดิ
ขอบคุณผู้ติดตามรับชม
ซอกแซก
คลิปนี้ตลอดจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วย
แชร์ช่วยกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบเบื่อไปไหนนะครับก็จะมีอะไรดีๆแปลกๆใหม่ๆเซอร์ไพรส์ให้อยู่เป็นประจำนะครับแล้วแต่บางคลิปนะครับที่จะเจอนะครับ ก็สถานการณ์ แต่ละอย่างที่เราเจอก็แปลกใหม่นะครับเราก็ดีใจที่ได้ มีสมาชิกนะครับ ที่มาร่วมออกรายการออกกล้องด้วยนะครับเราชื่นชอบครับทุกท่านครับที่แสดงความกล้านะครับ
ซื้อมาแล้ว20
พี่เข้า YouTube ป่ะ สังเกตดีๆนะครับเจ้าตูบนะตัวสีน้ำตาลนะครับอยากทานมากนะครับก็กินไปหลายไม้เหมือนกันนะครับแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มีผู้ใจดีแจกอยู่นะเป็นแฟนคลับเลยนะครับสำหรับเจ้าตูบนะครับแม่ชอบกินเหลือเกินนะครับตัวนี้มาแจกได้นะครับก็ยังมีลูกหมาเจ้าตูบนะฮะอยู่บนเขาเยอะแยะเลยนะครับมาให้อาหารได้นะครับเลี้ยงได้นะครับไม่กัดนะครับไม่ดุด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยเพ่นพ่านให้รถชนเท่าไหร่นะครับนิสัยดีนะครับมีมารยาทนะครับสังเกตได้ถ้าใครมาตรงแหลมบริไฮขึ้นบนเขานะครับก็อย่าขับรถเร็วนะครับเพราะว่าจะมีสุนัขเยอะมากมีเจ้าตูบลูกเจ้าตูบเยอะมากนะครับ ขอบคุณมากครับคือเจ้าตูบพวกนี้นะครับเขาไม่มีที่ไปนะครับเนื่องจากเวลาจุดพลุทุกครั้งครับเคยเป็นหมาเลี้ยงหมาบ้านมาก่อนนะครับเขาก็ตกใจเขาก็หนีกันมาสุดๆมาอยู่ที่บนเขานี้แห่งนี้นะครับ ทุกครั้งครับเวลาช่วงเช้าแล้วก็เวลาช่วงเย็นนะครับผมจะเห็นมีผู้ใจดีนะครับใจบุญ นำอาหารมาเลี้ยงเจ้าตูบนะครับ หลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับสังเกตได้นะครับเจ้าตูบผู้ไม่ค่อยหิวโหยจะไม่เป็นโรคนะครับไม่มีขี้เรื้อนไม่มีอะไรครับเขาก็จะมีขนขึ้นสวยงามนะครับ ไม่เป็นที่น่ารังเกียจนะครับแล้วก็เชื่องนะครับ เอาอาหารให้ได้นะครับผม เขาต้องการมีผู้เป็นเจ้าของนะครับก็ใครที่อยากเลี้ยงก็นำไปได้นะครับเพื่อลดจำนวนปริมาณนะครับ
ค่อยๆกินใจเย็นๆ
เข้าไปดูเป็นยังไง
เขารอเรากันเปล่าป้า
ฮะแล้วพี่ประสงค์ก็เพิ่งมามีซีนช่วงสุดท้ายนะครับก็เป็นไปตามธรรมชาติของคลิปนี้นะครับการค้าขายแล้วก็ ช่วงโควิดอย่างนี้นะฮะ ก็ฝาก ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ติดตามผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ว่าคลิปนี้ที่ท่านทุกคนดูนะครับอาจจะเกิดไอเดียแล้วก็สร้างประโยชน์ให้ท่านนะครับกับ ที่จะสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆนะครับขอบคุณมากเลย ครับพิเศษนะครับวันนี้เป็นวันเซอร์ไพรส์ วันเกิดนะครับ 10 กุมภาผมก็เพิ่งมาเจอนะครับ วันนี้แล้วก็เป็นวันทำคลิปแรกด้วยนะครับ ก็ Success Channel พัทยานะครับ ก็ขอฝาก ทุกคนด้วยนะครับ